สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่ทั้งบ้านครับพี่น้อง มาติดตามเบิ่งข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ จะสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอ่าภายในบ้านนะครับ หลังจากมื้อเช้าผมก็ไปอ่า เฮ็ดขึ้นบ้านจัดสรรพี่น้องนะครับ อยู่ในเมืองขึ้นบ้านหลังใหม่นะครับ สนใจสอบถามได้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ นะครับ มารอบอ่าเที่ยงเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งตอนนี้ เที่ยงสามสิบพี่น้อง สิมาเบิ่งมาหาลุงกับป้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอิหยังน้อนี่เนาะ เห็นเพิ่นโทรมาหามื้อเช้าเพิ่นว่าไปเอาไม้ เอาไม้ยูคาพี่น้องไม้ยูคาเพิ่นสิมาเฮ็ด โรงเรือนให้แม่น้อยใหม่ ไปขอไม้ยูคาเพิ่นว่า เฮ็ดโรงเรือนกล้วยไม้ให้แม่น้อย ทีมช่างเพิ่นก็มาปูกระเบื้องครับ กระเบื้องห้องน้ำหลังห้องน้ำพู้น ห้องน้ำครัวพู้น ในส่วนนี้ก็ถือว่า ฉาบเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นหม้องน้ำออกพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นท่อกรองบ่อกรอง อันนี้บ่อกรองพี่น้องสิมีไดมีผ้าใยแก้วนะครับกรอง กรองน้ำ นะครับ ในส่วนต่างๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ บรรยากาศแดดเปรี้ยงๆเลย พาไปเบิ่งลุง ชัย ป้าดาทำอะไรวันนี้ พี่น้อง โรงเรียนกล้วยไม้แม่น้อย พากันไปรอทางใดมามื้อนี้ ไปรอทางใดมาครับ อ๋อ
หาเบิ่งไม้
หาเบิ่งไม้ได้อยู่บ่ ได้อยู่
อยากได้ไม้ไผ่นะ
นี่ครับหม้องนี้มันปูกระเบื้องใหม่พี่น้อง หม้องล้างถ้วย ปูกระเบื้องจุดจุดนี้ใหม่ครับ ล้างห้องน้ำ สิได้สวยงามขึ้นพี่น้อง เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ยกโต๊ะ โอ้ย เดี๋ยวยกโต๊ะก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เอ่อย้ายโต๊ะนะครับ ยกโต๊ะใส่ลุง ย้ายไปย้ายมาว่าสิปูกระเบื้องเด้อนั่น <laughs> ย้ายหลบไปหลบมาอยู่
เต้าดิบัดนี้ บ่ได้ย้ายลงดอกโต๊ะโต๊ะไว้หั่นล่ะ บ่ได้ย้ายล่ะ
เก็บของเก็บของ
โอ้มันใหญ่กว่าเก่า
มีหอดอันใส่กุ้งพุ่นตัวนี้
โอ้ยซื้อมาไว้ซื้อบ่ไปใส่
บ่ มีหอดใส่กุ้งพี่น้อง
เพราะมันมีที่เนี่ยมันมีน้ำบานเขา
เบิ่งพี่น้องหลังครัวเก็บง่ายง่าย
โอ้ยเขาก็เอาไปเขาให้เอาไว้นี่
อิหยัง
เนื้อใส่กุ้ง
โอ้
ว่าจะไปซื้อจะซื้อใส่โลนึง
หัวอาหารปลาดุกตัวเขาใส่
บอกว่าหัวอาหารกุ้ง
มีอยู่บ่หัวอาหารกุ้ง
นิดน้อย
นี่กับยีแดงแล้วก็ผมมาอย่าง
นะครับบรรยากาศ โอ้หลังนี้เย็นครับพี่น้อง ข้างหลังนี่เย็นสบาย ป้ากับลุงก็เก็บของ ก่อสร้างเพิ่นปูกระเบื้องมา หลังห้องน้ำแล้ว อยู่กันสามคนนี่ล่ะพี่น้อง อืมย่างกันหลบไปหลบมาอยู่นี่ แต่เพิ่นก็ทำความสะอาดดีครับทั้งลุงขยันแรงครับทั้งป้าทั้งหยังตื่นเช้ามาเพิ่นก็มา ปัดกวาดเช็ดกระจกเช็ดถูนะครับ เบิ่งบ้านยังใหม่อยู่คือเก่าพี่น้อง สียังสดอยู่ ก็คนทำความสะอาดดีครับ ปกติบ้านแต่ละหลังพี่น้องสิมีมันสิมีฝุ่นจับขอบขอบหน้าต่างขอบหยังปกติบ้านแต่ละหลังของลูกค้าเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดคือบ้านของอันบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องรอบ้านหลังนี้ก็ทำความสะอาดซุมื้อเบิ่งเด้อพี่น้องสียังสดใหม่อยู่ <laughs> บ่ทนกินบ่ทนกินก้อยกุ้งแล้วคันหลายปานนี้นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศทีมหลังบ้านลุงชัยป้าดาบนะครับป้าปานี่พี่น้องซอยกันสามคนก็ดูแลอ่าส่วนต่างๆครับเห็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งทำความสะอาดเช็ดถูนี่ครับ เบิ่งหม้อมื้อมีงานมีการนะครับบ่ต้องไปยืมวัดพี่น้อง มีทุกอย่าง พร้อมทุกอย่างเลยคันมีงานผ้าป่าก็วันที่สามสิบพี่น้องที่สามสิบมีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าครับหม้องเก่าโรงเรียน บ้านจานหนองคูอืมฝากพี่น้อง ปีใหม่พอดีครับ ปีใหม่ วันที่สามสิบก็อ่า ปีใหม่พอดีนะครับ พี่น้องก็สิได้มาตุ้มมาโฮมกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไผว่างนะครับครับแวะเวียนกันมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งได้ครับวันที่สามสิบเด้อพี่น้องบัตรก็เริ่มขายกันแล้ว เอาอีกแล้วบ่ง่ายอีกแล้ว
ง่ายแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวยกของก่อนพี่น้องใส่
โอ้ท่านหน่อยสามยาย
หนักบ่
ท่านหน่อยสาม
โอ้บักหนักหนึ่ง
ท่านหน่อยผู้เดียวท่านหน่อยสามคน
ใส่ ยกไปใส่นี่ขึ้นใหญ่เด้
เอาไปหัน
เอา
สนามหญ้าคุณว่ามันต้องเอาเที่ยวออกเป็นเต้ากับพ่อเต้า
เดี๋ยวครับพี่น้อง จะไปยกของก่อนแป๊บหนึ่งครับใหญ่ออกมาครับปูกระเบื้องใหญ่แล้วใหญ่อีกนี่ครับคนของซอยลุงพี่น้อง
พูดแล้วยังจะไปไปหาใหม่อ้อมฮอดบ้านห้องหาย
ได้บ่ล่ะไม่ <laughs> เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับเฮ็ดหยังล่ะ
ปิดปาก